กราบเรียนท่านพระอาจารย์ และขอเจริญพรญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวที่สำคัญกับชีวิตของเราทุกคน เรื่องราวที่ว่าด้วยการที่เราจะเลิกงมงายไสยศาสตร์ แล้วร่ำรวยด้วยธรรมะค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าการร่ำรวยกับธรรมะเกี่ยวข้องกันอย่างไร ธรรมะสอนให้ปล่อยวางไม่ใช่หรือ แล้วจะร่ำรวยได้อย่างไร คำว่าร่ำรวยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่หมายถึงความร่ำรวยที่แท้จริงในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยปัญญา และร่ำรวยความรักในตัวเองค่ะ 1. ไสยศาสตร์ ทางลัดที่ไม่ยั่งยืน ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ หลายคนพยายามหาทางลัดเพื่อแก้ปัญหาชีวิต ทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือเรื่องความรัก เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องการบูชาเครื่องรางของขลัง การทำพิธีเสริมดวง หรือการเชื่อในโชคชะตาที่ใครบางคนกำหนดไว้ให้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่หากเราพึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากเกินไป โดยไม่ใช้ปัญญาพิจารณา เราก็จะเข้าสู่กับดักของความงมงายค่ะ ความงมงายทำให้เราละทิ้งความรับผิดชอบในชีวิต เพราะเราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตาจะเข้ามาแก้ไขทุกอย่างให้เราเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราล้วนมีเหตุ และเราต้องลงมือแก้ที่เหตุนั้นเอง 2. ธรรมะ กฎแห่งเหตุและผลที่ไม่มีวันโกหก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรางมงาย แต่สอนให้เราเชื่อในกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นหลักการแห่งเหตุและผลที่ไม่มีวันโกหกค่ะ เหตุที่เราตั้งใจทำงานอย่างซื่อสัตย์ ขยันขันแข็ง อดทน ผลที่เราจะได้รับคือความสำเร็จในหน้าที่การงาน และเงินทองที่มั่นคง เหตุที่เราบริหารเงินอย่างมีวินัย เก็บออมและลงทุนอย่างชาญฉลาด ผลที่เราจะได้รับคือความร่ำรวยทางการเงิน กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ยุติธรรมเสมอ ไม่มีการยกเว้น ไม่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใด ๆ ที่จะมาลบล้างได้ สิ่งที่เราเป็นในวันนี้ คือผลมาจากการกระทำของเราในอดีต และสิ่งที่เราจะเป็นในอนาคต ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในวันนี้ค่ะ 3. การทำบุญที่แท้จริง การสร้างความร่ำรวยจากภายใน หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าการทำบุญ คือการทำทานมากๆ เพื่อหวังผลบุญในชาติหน้า แต่ในทางพุทธศาสนาแล้ว การทำบุญที่แท้จริง คือการพัฒนาจิตใจของเราเอง ซึ่งมีอยู่ 3 ประการหลักๆ คือ ทานามัย คือการให้ทานเพื่อสร้างนิสัยของการเป็นผู้ให้ และลดความตระหนี่ถี่เหนียวในใจ ศีลมัย คือการรักษาศีลเพื่อควบคุมกายและวาจาให้เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำให้ชีวิตของเราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข ภาวนามัย คือการพัฒนาจิตใจให้มีสมาธิและปัญญา ทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิต และสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดค่ะ การทำบุญทั้ง 3 ประการนี้ คือการสร้างความร่ำรวยจากภายใน ที่จะส่งผลออกมาภายนอก ทำให้เรามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนค่ะ 4. รวยด้วยสติไม่ตกเป็นทาสอารมณ์ ในชีวิตประจำวันของเรา สมองของเราจะทำงานอย่างหนัก เพื่อปรุงแต่งความคิดต่างๆ ความคิดเหล่านี้มักจะนำไปสู่ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ทำให้เราใช้จ่ายเกินตัวเพื่อตอบสนองความต้องการที่ไม่สิ้นสุดนี้ ธรรมะสอนให้เราเจริญสติ ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากความอยากที่ไม่สิ้นสุดนี้ การที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ จะช่วยให้เราเห็นอารมณ์ และความอยากของตัวเองได้อย่างชัดเจน และทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของมันค่ะ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้จักแยกแยะระหว่างความจำเป็นกับความต้องการ เราจะใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ตามอารมณ์ และนี่คือรากฐานสำคัญของการสร้างความร่ำรวยที่มั่นคง รวยด้วยปัญญา แก้ปัญหาอย่างชาญฉลาด ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ใช่เรื่องของเคราะห์กรรม แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยต่างๆ ค่ะ แทนที่เราจะพึ่งพาการดูดวง หรือการแก้เคล็ด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง การที่เรามีปัญญาจะช่วยให้เรามองเห็นต้นตอของปัญหาได้อย่างชัดเจน คิดหาวิธีแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ วางแผนและลงมือทำอย่างเป็นระบบค่ะ ปัญญาจึงเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดที่เราควรจะสร้างขึ้นในตัวเอง เพราะมันจะอยู่กับเราไปตลอด และจะช่วยให้เราสามารถสร้างความร่ำรวยที่แท้จริงได้อย่างยั่งยืนค่ะ 6. เลิกเชื่อเรื่องโชค สร้างชีวิตด้วยมือเราเอง คนที่เชื่อในไสยศาสตร์ มักจะเชื่อในเรื่องโชคชะตา แต่ธรรมะสอนให้เราเชื่อในกรรม หรือการกระทำของเราเองค่ะ เราไม่สามารถควบคุมโชคชะตาได้ แต่เราสามารถควบคุมการกระทำของเราเองได้ การที่เราลงมือทำด้วยความเพียรพยายามอย่างสม่ำเสมอ เป็นเหมือนการสะสมทรัพย์สินทางปัญญา และทรัพย์สินทางการเงินไปในตัวค่ะ ความสำเร็จใด ๆ ที่เราได้รับจะไม่ได้มาจากการรอคอยโชค แต่มาจากการลงมือทำด้วยตัวของเราเอง ซึ่งจะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และมีความสุขที่แท้จริงค่ะ 7. รวยด้วยความสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ที่มั่นคง ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากที่สุดค่ะ แต่หมายถึงการที่เรามีความสุขกับชีวิต และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีพรหมวิหารสี่ ได้แก่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ช่วยสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นค่ะ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานและเพื่อนฝูง เราจะมีชีวิตที่อิ่มเต็ม และมีความสุขซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ และความสุขที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีนี้เอง ที่จะเป็นพลังบวกในการขับเคลื่อนชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จ
8. ธรรมะคือการลงทุนระยะยาว การที่เราฝึกฝนตนเองด้วยธรรมะไม่ใช่การปฏิบัติเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการลงทุนระยะยาว เพื่อสร้างชีวิตที่ดีในอนาคตค่ะ เมื่อเราลงทุนด้วยการฝึกสติ ฝึกสมาธิและฝึกปัญญา ผลที่ได้รับจะไม่ใช่แค่ความร่ำรวยทางการเงินในระยะสั้น แต่จะเป็นการมีชีวิตที่สงบสุข และมั่นคงอย่างแท้จริงในระยะยาว การลงทุนในธรรมะจะให้ผลตอบแทนเป็นความสุขที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ และความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในนี้เอง ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราสามารถสร้างความร่ำรวยในทุกๆด้านของชีวิตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ 9. สุขแท้ไม่ใช่สุขจากวัตถุ ไสยศาสตร์มักจะให้ความหวังในเรื่องของความสุขจากวัตถุ เช่นการได้โชคลาภ การได้เงินทองอย่างรวดเร็ว แต่ความสุขจากวัตถุเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ที่เมื่อเราได้มาแล้วก็จะหมดไปอย่างรวดเร็ว และเราจะต้องวิ่งตามหาสิ่งใหม่ๆมาทดแทนอยู่เสมอ แต่ธรรมะสอนให้เราพบกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจที่สงบ และมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ เมื่อเรามีความสุขที่แท้จริงแล้ว เราจะไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกมาเติมเต็มอีกต่อไป และนี่คือความร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ 10. บทสรุป ในท้ายที่สุด ขอให้ทุกท่านตระหนักว่า การที่เราจะร่ำรวยที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากการอ้อนวอนขอพร หรือพึ่งพาโชคชะตา แต่มาจากการที่เราลงมือสร้างด้วยตัวเอง ด้วยหลักการของธรรมะค่ะ ขอให้เราเชื่อมั่นในการกระทำของเราเอง ขอให้เราใช้ปัญญานำทางชีวิต ขอให้เราสร้างความร่ำรวยจากภายในให้มั่นคง แล้วความร่ำรวยที่แท้จริงในทุกๆด้าน ก็จะติดตามมาอย่างแน่นอนค่ะ เจริญพร